วันนึงทำมาท่านได้เปิดไหม หวัดดีไหม <laughs> หวัดดีไหมพี่น้องหวัดดีไหมนี่เพิ่งลังห้างละร้อยแปดสิบบาทพี่น้องห้างละร้อยแปดสิบบาท โอ้ร้อยแปดสิบบาทโอ้สมองสมอง
บางหันบอกลังละร้อยห้าสิบ
ห้างละร้อยห้าสิบโอ้ยเนาะ ห้างละร้อยห้าสิบบาทพี่น้องว่าผิดขอโทษขออภัย นี่ครับ ห้างละร้อยห้าสิบบาทพี่น้องบริการส่งให้ตอนนี้ฮอดเฮียนฮอดซ่านพี่น้องพี่น้องผู้ใดสิรับรับได้เด้อครับเด้อมีอยู่สองห้างซ้ำนี้ครับผมต่อรองราคากันมาครับได้พี่น้องต่อรองราคากันมาแล้วผมส่งให้นะครับผมมีอยู่สองห้างพี่น้องต้องการห้างใดติดต่อได้มาครับผมเนาะเดี๋ยวผมส่งให้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ลูกค้าท่านใดสนใจครับผมผมบริการส่งให้ตอนนี้พนักงานพนักงานรอๆมานั่งให้เพิ่นเห็นในนี่ว่าเพิ่นตกงานพนักงานตกงานพี่น้อง เฮาส่งให้นะครับผมเฮาส่งเฮาส่งให้ฮอดกระไดเฮียนจ่ายเงินหน้าเฮียนพี่น้อง ผมส่งให้เลยนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฮอดเฮียนนะครับมีสองห้างงามๆพี่น้องนะครับ มีสองหลังสวยๆหัวน้ำหวานใหญ่อยู่ดิพี่น้องหัวน้ำหวานใหญ่อยู่เห็นมั้ยเห็นมั้ยผมถ่ายเบิ่งไกลๆหัวน้ำหวานใหญ่ๆพี่น้อง
นะน่าใช้ใจใจใจนะ
นะครับผม อันให้เบิ่งใกล้ก็สิว่ามันให้เบิ่งใกล้หัวน้ำหวานมันก็ใหญ่เลยเว้ยเนาะนี่ผมให้เบิ่งไกลๆเห็นบ่หัวน้ำหวานใหญ่กันนี่พี่น้องเห็นมั้ย เห็นมั้ยเห็นพ่อใหญ่จ้อยบ่ เมื่อแต่เห็นรถก๋วยเตี๋ยวอยู่เนาะครับขายก๋วยเตี๋ยวก็เลยหยุดมือนึงพี่น้องขายอันมันบ่มีคนส่งบ่มีรถส่งให้พี่น้องป้องพี่น้องป้องไปผู้ใดอยากได้ห่วงผึ่งบอกเด้อพี่น้องเนี่ยเอาไปส่งให้ฮอดหน้าเฮียหน้าซ่านพี่น้องห้างละร้อยห้าสิบบาทเนาะครับห้างร้อยห้าสิบบาทห้างบริการส่งให้ฮอดฮอดเส้นฮอดซ่านเลยนะครับผมบ่บวกค่าส่งนี่พี่น้องซอยซื้อเนี่ยซอยให้มันหมดเนี่ยพี่น้องพี่น้องซอยซอย ซอยซอยซอยกระบาทซื้อเนี่ยนี่กระบาทจะขายจะขายมันแล้วพี่น้อง อันมันหามามื้อนี้ได้สองห้างพี่น้องไปเมิดมือจนบักคำปานนี้ได้สองห้าง แล้วก็อีโตนซาดมันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะอยากจะซอยนะครับเลี้ยงผมเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะครับผมซอยเขามาได้เด้อนี่ครับผมห้างละร้อยห้าสิบบาทนะครับผมผมส่งให้ห้างละร้อยห้าสิบบาทส่งหอดประตูเฮียนส่งหอดบ้านไหนเฮียนเนาะครับผมเป็นผึ่งไม้เนาะครับเป็นผึ่งไม้บ่เป็นผึ่งเก่าเนาะนี่ครับ เอาห้างใดก็ได้ครับห้างทอกันเนาะครับห้างทอกันเนาะครับอันนี้อันนี้มันมันสีเข้มมันสิเป็นเกสรเกมันเป็นน้ำเกสรดอกไม้เด้อครับที่ว่าเป็นสีเข้มสีอ่อนที่เป็นน้ำเกสรดอกไม้มันบ่เกี่ยวกับห้างผึ่งแก่ห้างผึ่งอ่อนครับผมถ้าห้างผึ่งแก่มันสิเป็นหูโบมาเลยครับสิเป็นหูโบมาเลยนะครับสิบ่มีโตอ่อนแบบนี้นะครับอันนี้เป็นห้างผึ่งอ่อน พี่น้องป้องไปตรงผู้ใดต้องการครับผมผมส่งให้เนาะครับผมส่งให้ตอนนี้เลยเนาะครับผมอันข้างเฮียนเพิ่นร่องเครื่องไฟพี่น้องเพิ่นสิออกงาน จะงานหยังบุญนี่ นะครับพี่น้องป้องไปผู้ใดสนใจห่วงผึ่งเนาะครับผมพญาจอยยินดีส่งให้ฮอดเฮียนฮอดซ่านเด้อพี่น้องซอยซื้อแน่เดี๋ยวอัน มือวันที่เท่าใดก่อนมือฮื้อมือฮื้อมีกากหมูพี่น้องมือฮื้อมีกากหมูมืออื่นก็ให้เขาโทรมาบอกมือเช้าว่าให้ผมไปเอาอันหมูหมูมีน้ำมันเนาะครับผมอันก็สิได้ขายสิบสองถุงร้อยเนาะกับกากหมูสิบสองถุงร้อยสิมีมือฮื้อเนาะครับผมมืออื่นนี่เจียวรอบแรกเนาะครับผมมือฮื้อมือฮื้อได้ออกขายเนาะครับประมาณ สามสี่ โมงเช้ากะโพดขายครับผมนะครับลูกค้าลูกค้าสำหรับลูกค้ากากหมูสำหรับลูกค้าเนาะครับลูกค้าอันนี้ซอยพ่อค้าซอยพ่อใหญ่จอยซื้อเนี่ยนี่พ่อใหญ่จอยมีอยู่อยู่สามีหนึ่งพี่น้องนี่ ซอยพ่อใหญ่จอยซื้อเนี่ยเพราะพ่อใหญ่จอยได้ ค่าขนมให้หลานนะครับเพราะว่าอัน พอมันเห็นงานมาท่านใดพี่น้องบ่อยากเบาเนาะอืม เอาห้างแรกจ้าจ้าเจ๊จ้าเจ๊จ้าขอเบอร์หน่อยจ้าโอ้ยอ่านซื้อบ่ออกงงตึบภาษาอังกฤษ พ่อใหญ่จอยปึกลูกหลาเอ้ยลูกหลาขอเบอร์โทรในลูกโอ้อันเบิ่งให้แน่ ขอเบอร์โทรในลูกหลาเด้อเอาห้างแรกจ้าห้างแรกข้างใต้ห้างแรกข้างเทิงเนาะลูกเนาะ นี่ล่ะอีหล่าอีหล่าเอาห้างห้างแรกนี่ห้างแรกนี่เนาะครับผม เอาอีหล่าเอาห้างแรกใต้เนาะ <laughs> อีหล่าห้างแรกแรกใต้บ่เอาให้ร่างร่างสีเข้มบ่ลูก อีหล่าระบุมาลูกอีอีอีหล่าระบุมาเลยลูกเด้อเดี๋ยวอินพญาจอยจะให้คนไปส่งให้เนาะครับผม แล้วอีกห้างหนึ่งจ้าอีกห้างหนึ่งผู้ใดต้องการผู้ใดต้องการอยากซอยยายจอยอุปท่านในวัดดีเพิ่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพระท่านได้ขอบคุณเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับที่อุดหนุนพญาจอยขอบคุณครับ เอาต่อไปจ้าสีเข้มจ้าเอาสีเข้มออกไปแล้วเด้อจ้าเด้อสีเข้มออกไปแล้วสำหรับลูกค้าท่านใดต้องการเนาะครับผมตอนนี้เหลืออยู่ห้างสีอ่อนเนาะครับผมอันนี้อันนี้ไม่เป็น มันโมแมนเป็นน้ำอันห้างผึ่งแกห้างผึ่งอ่อนเนาะครับเรื่องมันเป็นอันห้างผึ่งที่มันเป็นน้ำเกสรดอกไม้ครับที่ว่ามันเอาเกสรดอกไม้มาเห็ดเนาะมันขึ้นอยู่น้ำเกสรดอกไม้ลูกค้าท่านใดสนใจเอฟเอฟได้นะครับผมเอาจังซี่พี่น้อง ห้างนี่มันสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์หัวน้ำหวานไม่ใหญ่เห็นบ่ร้อยห้าสิบบาทห้างนี่นะครับมันมีตำหนิมันมีตำหนิมองไหนวะที่พี่น้อง เห็นบ่ ไม่แท่งมัน นะครับมัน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 สั่งมันสั่งไม่น้อยเสียบห้างมันยังสิครับมันมีตำหนิผมเอาน้ำร้อยสามสิบบาทเอา ผู้ใดเสียห้างนี้ครับผมห้างนี้ผมให้ร้อยสามสิบบาทนะครับอันนี้อันนี้ห้างสมบูรณ์มันบ่มีตำหนิเนาะครับอันนี้คือสมบูรณ์เลยอันนี้ผมขายร้อยห้าสิบอันนี้ผมเอาน้ำร้อยสามสิบบาทพี่น้องตัวนี้ผมเอาน้ำร้อยสามสิบบาท นะครับพี่น้องพุทธพี่น้องป้องไปผู้ใดจะซอยจะซอยเหลือพญาจอยเนาะครับผมอันที่ซอยอุดหนุนพญาจอยซอยพญาจอยเลี้ยงหลานเนาะครับผมซอยพญาจอยได้เด้อ แตกวื้นเบิ่นอยู่พี่น้องมือซุมือได้ไปนั่งไล่อยู่บ้านแต่ของมือนี้มาไล่อยู่บ้านคนอื่น อีหลีได้พี่น้องมันหลายหลานหลายโพดหลานหาหกคนบ่ได้แตกนัวนัวอยู่ว่าแม่แม่เผิงเอาโลด อยากได้ส่งกรุงเทพจะเสียบ่จ้า เจ๊จ๋า ส่งกรุงเทพได้ ส่งกรุงเทพได้ มีผมส่งไปอยู่สามสี่คนที่ผมส่งให้ไปทางกรุงเทพแต่ผมก็บ่เห็นเพิ่นทักมาบอกผมว่าผึ่งมันเสียผึ่งผึ่งมันกินบ่ได้อย่างเพิ่นก็บ่ได้ทักมาบอกผมเนาะอันนี้ผมก็ให้คำตอบบ่ได้ว่ามันสิเสียบ่จ้ะอันนี้อันนี้ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าผมส่งไปให้เพิ่นสามเจ้านะสามเจ้าที่ผมส่งไปสามเจ้าเพิ่นเงียบ ฮอดบ่เว้าฮอดจักเที่ยฮอดบ่ทักมาบ่บอกผมว่าของมาถึงแล้วจ้าหรือว่าอันเมียจอยห้างผึ่งจอมามันเสียมันหยังเพิ่นก็บ่บอกแต่ว่าผมเอาส่งไปผมส่งผมติดตัดเอาช่วงนี้เนาะครับ แพ็กอย่างดีใส่ตัดช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้ก็จะใส่อีกส่วนหนึ่งเนาะครับใส่ถุงพลาสติกรัดหนังยางสะอาดครับผมห่อแพ็กกันกระแทกให้อย่างดีครับผม สำหรับไปกรุงเทพเนาะ อยู่บ้านใดจ้าอันพ่อใหญ่จอยอยู่บ้านหนองแสงเนาะครับผมคุมบ้านหนองตะแบงเนาะจ้ามานิจ๋ามานิจ๋าซอยรับเนี่ยร้อยสามสิบบาทหนึ่งนี่เจียวไปส่งฮอดกระไดเฮียนี่อีตนพ่อใหญ่จอยนี่เร็วเร็ว สาวพญาจอยซื้อนะลูกเนาะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คนเอาไปส่งเอาจ้า เอาจ้าเอาจ้า เอาจ้าให้ส่งไปกรุงเทพบ่ลูก ถ้าให้สวัสดีจ้าพี่สมัยจ้าสวัสดีจ้าพี่สมัยก๋วยเตี๋ยวรอถ่าคนเด้อลูก ก๋วยเตี๋ยวถ่าคนเด้อยายจอยว่ามีรถมอไซค์ส่งแม่ลูกมันนั่นมีมอไซค์คันเดียวมันเรียนส่งบ่ทันแม่ลูกแม่ก๋วยเตี๋ยวเนาะสำหรับลูกค้าก๋วยเตี๋ยวถ่าคนเด้อพี่สมัยยาดาเด้อ ของแซ่บถ่าถ่าจังน้อยของแซ่บถ่าจังน้อย ลูกค้าจ้า ลูกลูกค้าใดลูกลูกค้าใดสิเอาร่างนี้เนาะครับร่างมีห้างเดียวเท่านั้นเนาะครับผมอัน โอโอรับสายพนีนะครับ แม่นค่ะ รอลำไปมาดจ้าอีหยังรอลำไปมาดเนาะนี่ ใช่คนที่ทักเข้ามาก่อนไหม คนที่เอาก่อนใช่ไหมเขามาถึงแล้วใช่ไหม มาถึงแล้ว คนนี้ชื่ออะไรเนาะนี่นะที่ที่อยู่กรุงเทพนี่แมนค่ะ แมนค่ะผู้ไอ้ผู้ใดเนาะนี่พ่อใหญ่จอยอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกชื่อหยังอะลูก W A W นี่อ่านมาจังไดเกาะ ฮะ W A W ซื้อแววบ่ พ่อใหญ่จอยอ่านหนังสือภาษาอังกฤษบอกพี่น้อง ออกไหม ย่ำไหนจะมาเปิดร้านจ้าปริชาติจ้ามือนี่กองไฟมาหอดแล้วมืออื่นให้เขาเฮ็ดขาไฟให้เรียบร้อยมืออื่นวันที่เท่าไหร่ประมาณวันที่สิบห้าลูกวันที่สิบห้าเดือนนี้ได้กินแน่นอนรับร้อยสามสิบกทมค่ะผมอยู่บ้านซุ้มแสงนองหงเอาหมดเลยได้บอโอ้ยลูกหลานมานี่จ้า
แม่แจ้งนี้กับลูกค้า
อัน อันอยู่หนองหงบ่ได้ไปส่งเนาะลูกเนาะอันนี้ อัน มานิครับ มานิมานิจันจันจันดอนเนาะมานิจันดอนจ้าอันมันอยู่ไกลไหมลูกยายจอยไปส่งให้บ่ได้เนาะลูกเนาะ โอ้ซื้อวาว บอบออาวอวาวโอ้วาววาวเออแม่นโอ้ยพี่น้อง โอ้ยเนาะ พญาจอยอ่านมาซื้ออังกฤษบ่ออกลูกขอโทษโอ้พี่สมัยก็บอกขอบคุณขอบคุณพี่สมัยจ้าแล้วก็ขอบคุณน้องว้าวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นะครับน้องว้าวจังซี่ ลุงจอยขายให้ร้อยสามสิบบาทสำหรับนั้นนี่คุยกับน้องว้าวเด้อครับเด้ออันนี้ลุงจอยขายให้ร้อยสามสิบบาทแต่ว่าค่ากองค่าส่ง หนูจะต้องออกเองได้ลูก หนูโอเคบ่จ้าถ้าหนูโอเคหนูตอบว่าโอเคลูกค่ากองกับค่าส่งหนูออกเองแต่ร่างนี้ลุงขายให้ร้อยสามสิบบาทลูก หนูว่าว่าจังไดลูกถ้าหนูว่าถ้าหนูว่ารับ ผมจะไปซื้อผมจะไปซื้อกล่องมาใส่มาแพ็คให้อย่างดีสะอาดครับผมมีกันกระแทกใส่ใส่ให้อย่างดีครับผม เนาะถ้าท่านถ้าหนูว่าสิเอาเนาะครับโอเคหนูออกค่าส่งเองเนาะครับลุงจอยจีไปซื้อกล่องมาใส่ให้แต่ถ้าหนูว่าว่ารับเนาะครับผมลุงจอยก็สิขายต่อให้ผู้อื่นเนาะสิเสนอขายให้ผู้อื่นต่อลูกค้าจ๋าลูกค้ากากหมูลูกค้าก๋วยเตี๋ยวถาพ่อใหญ่จอยจังหน่อยเด้ออันพ่อใหญ่จอยขอโทษหลายๆพี่น้อง มันจำเป็นอย่างดีมันบ่มีรถส่งโอเคจ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆครับน้องว่าอันนี้น้องว่ารับเด้อโอเด้อซื้อกล่องมาใส่ให้น้องเนาะลูกอันนี้อันนี้เอาไปส่งเพิ่นส่งตอนนี้นะครับเราอันนี้ซื้อกล่องมาใส่ให้เพิ่นลูกค้าจ้าปิดฉากเนาะ อาจังซี่ พญาจอยขอขอบคุณหลายๆสำหรับลูกค้าอันที่อุดหนุนกากหมูนะครับที่จองกากหมูไว้โทรมาจองกากหมูแต่เมื่อวานโทรมาด่าเรื่องขายก๋วยเตี๋ยวมือเดียวก็หายเนาะครับผมเพิ่นสิกินซ้ำก็บ่ได้กินเนาะครับผม พี่สมัยจ้าบ่ได้จ้าเพิ่นรับไปแล้วจ้าน้องไอ้น้องแววรับไปแล้วจ้าพี่สมัยจ้าพี่สมพี่สมัยถ้ากินก๋วยเตี๋ยวเด้อน้องแววน้องแววรับไปแล้วเนาะอันตอนนี้พี่สมัยรอกินก๋วยเตี๋ยวก็รอกินกากหมูเด้อมื้ออื่นมื้ออื่นที่ไปเอาวัตถุดิบกับไปเอากากไปเอาหมูมาเฮ็ดเนาะครับมื้ออื่นมาหั่นแล้วก็มาทอดรอบแรกเนาะครับผมแล้วรอบสองก็สิทอดยามมื้อเช้าแล้วก็สิ จำหน่ายเลยเนาะครับผม ลูกค้าจ๋าสำหรับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยววันที่สิบห้าสิบห้าสิบหกเดือนนี้อยู่ที่ซอยลานแอดวิทยา มีก๋วยเตี๋ยวมากกว่ายี่สิบรายการมีข้าวหมูกรอบนะครับข้าวหมูกรอบก๋วยเตี๋ยวทะเลก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างที่เป็นก๋วยเตี๋ยวลุงจ่อยลงที่ยี่สิบกว่ารายการนะครับผมมีน้ำหวานบริการให้ดื่มฟรีนะครับผมน้ำหวานจะมีน้ำใบเตยนะครับผมน้ำแล้วก็น้ำอุทัยทิพย์เป็นเป็นแบบหวานนะครับน้ำอุทัยทิพย์เป็นแบบหวานน้ำน้ำใบเตยเป็นแบบหวานคุณคุณคุณดื่มได้ไม่อั้นมีผักให้ฟรีนะครับผมมีผักให้ฟรีมีทุกอย่างให้ฟรีนะครับผมมีน้ำเปล่าน้ำหวานสองสองอย่างนะครับผมเพราะฉะนั้นวันที่สิบห้า สิบหกเจอกันที่ร้านนะครับผมผักจะมีมะระมีใบโหระพามีถั่วงอกมีให้บริการหยิบเองจับเองและเมนูตั้งตั้งไว้ให้ที่โต๊ะนะครับผมบริการให้ทุกอย่างสำหรับลูกค้าก๋วยเตี๋ยวที่จะไปใช้บริการวันที่สิบห้า สิบหกนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมที่ผมไลฟ์ขายก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานก่อนผลการผมผลการตอบรับลูกค้าดีมากเลยครับผมและลูกค้าก็เม้นเข้ามาว่าอร่อยแล้วก็อยากจะทานอีกนะครับผม สามสิบบาทเยอะได้เยอะนะครับผมได้เยอะทุกอย่างนะครับไม่ใช่เยอะแค่เส้นนะครับผมลุงจ่อยก็ขอขอบคุณมากครับผมสำหรับวันนี้เนาะก็ขอขอบคุณเจ้าของเพจนะครับผมอ้อเดี๋ยวนะครับผมไอ้หนูวาวจ๋าหนูวาวช่วยช่วยทักหลังไมค์ส่งที่อยู่และเบอร์โทรให้ลุงหน่อยนะลูกนะหนูวาวจ๋าทักหลังไมค์นะลูก พี่สมัยจ๋าอย่าลืมกากหมูนะจ๊ะเดี๋ยวเอาส่งให้จ้ะเข้าพรรษาสิไปกิน สิได้กินบ่ก๋วยเตี๋ยวได้กินคือเก่าจ้าได้กินคือเก่ารับรองว่าวันที่สิบห้า สิบหกนี่เปิดร้านแน่นอนจ้าอุปกรณ์เต็มห้องมือนี่ก็ไปซื้อถังมาอีกเนาะครับไปบุรีรัมย์ไปซื้ออุปกรณ์มาเพื่อที่จะไว้ต้อนรับลูกค้าเนาะครับผมมีน้ำหวานให้กินฟรีเติมได้บ่อันน้ำหวานฟรีน้ำหวานสองอย่างฟรีนะครับใบเตยนี่น้ำใบเตยร้านผมนี่แซ่บที่สุดเด้อผมสิบอกให้เพราะว่าผมเคยต้มไปบริการลูกค้าฟรีเนาะครับติดรถไปเนาะครับผมลูกค้าบอกว่าน้ำหวานแซ่บนะครับผมมีน้ำใบเตยให้กินฟรีน้ำหวานน้ำหวานใบเตยน้ำหวานอุทัยทิพย์และน้ำเปล่าไว้บริการฟรีนะครับผมส่วนเมนูอาหารมีเยอะมากเลยครับผมมียี่สิบกว่ารายการพี่น้อง ถ้าเข้ามาในร้านผมพี่น้องอย่าลืมสั่งก๋วยเตี๋ยวทะเลก๋วยเตี๋ยวทะเลก๋วยเตี๋ยวทะเลน้ำตกก๋วยเตี๋ยวทะเลน้ำใสพี่น้องอย่าลืมสั่งเมนูนี้ห้าสิบบาทเท่านั้นพี่น้องผมใส่ปูเป็นโตใส่กุ้งเป็นโตใส่หอยใส่หอยใส่ใส่ไข่ปลาหมึกใส่ไข่ปลาหมึก
สั่งจองล่วงหน้า
มันหลายไหมพี่น้องมันหลายอย่างมันมันพูนจานเลยพี่น้องใครเคยกินใครเคยกินเมนูนี้แล้ว
ก่อนไป
สิฮู้จักดีว่ามันได้หลายอีหลีพี่น้องอันนี้ผมแนะนำไว้ก่อนวันที่สิบห้าสิบหกมื้อนี้พอกันอยู่กับซอยร้านแอดนะครับผมผมจะไปเปิดร้านใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวทะเลลดราคาเนาะมื้อนั้นที่ก็สั่งสี่สาม สาม
เปิดตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลาตีสามนะครับผมช่วงนี้เคอร์ฟิวอาจจะปิดหกทุ่มหรือตีหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเขาไม่ไม่ไม่ติดเคอร์ฟิวผมปิดตีสามนะครับผมขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่ให้การต้อนรับผมอย่างดีนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณที่ช่วยลุงจ่อยอุดหนุนเนาะช่วยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะครับผมขอบคุณมากครับ
ทาง
วันนี้ลุงจ่อยขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับรักนะครับคิดถึงทุกคนนะครับคุณลูกค้าครับ
สามร้อยหกสิบเอ็ด
ลูกค้าคือเทวดาของเราขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เพิ่นบอกว่าส่งด่วนเลย